วันนี้อาจารย์แดงพบดีซีตามหาของดีครับ ที่จังหวัดบึงกาฬอยู่ที่อำเภอศรีวิไลนะครับ บางคนอาจจะรู้จักบ้าง บางคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ ที่นี่มีของดีมากมาย แต่นอกจากได้พบของดีได้บุญด้วยแล้วเนี่ยยังได้ความรู้เพิ่มเติมอีกครับ อย่างเช่น สีของจังหวัดของท่านของเราผมก็ไม่ทราบนะครับ เพิ่งรู้ครับว่า ในจังหวัดเนี่ยมีสีประจำจังหวัดด้วย ลองค้นดูนะครับ นี่เป็นของจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นความรู้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ครับ เรานึกว่าที่บึงกาฬเนี่ยจุดเด่นจะมีเพียงแค่ภูทอกนะครับ สวรรค์7ชั้นที่วัดเจติยาคีรีวิหาร ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้นะครับ จะมีอีกมากมายครับ และนี่คือสิ่งที่หลายคนรู้จักดีก็คือภูทอกแห่งจังหวัดบึงกาฬและวันนี้ครับมาถึงสิ่งที่ 3 ที่ตั้งชื่อว่านาคกี้ในภาพนี้เลยครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านาคกี้เนี่ยผลิตโดยพระเณรที่วัดนะครับ ดังนั้นเมื่ออุดหนุนก็จะได้บุญด้วย มาถึงวัดเนี่ยก็มีความร่มรื่นน่าประทับใจ นี่คือแนวคิดจากพระอาจารย์นะครับ แล้วก็ส่งต่อมาให้ทางพระและลูกเณรในวัดจำนวนมากครับ ได้ร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจกันผลิตขึ้นมาจากมือของพระของเณรโดยตรงเลยครับ ได้บุญไปอย่างเต็มๆ มาฟังเรื่องราวแล้วก็ดูว่านาคกี้ทำอะไรได้บ้างมาดูกันเลยครับ เรามาดูว่านาคกี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นพวงกุญแจครับ
พวงกุญแจได้ด้วยนะโอเคครับ
ครับ
อันนี้เป็นของตกแต่งสิริมงคลครับ
วางเป็นสี่เหลี่ยมมงคลได้ด้วยนะครับ นี่ขนาดเล็กนะครับ และองค์เขียวๆนี่แหละครับ
อันนี้เป็นกระปุกออมสินนาคีครับ
กระปุกออมสินไหนใส่เงินตรงไหนครับเนี่ย
สามารถนี่ครับ
โอ้ นอกจากเก็บเงินแล้วทำอะไรได้อีกครับ
ทำบุญให้เณรๆครับ
อ๋อทำบุญให้ทางวัดทางเณรด้วยเนาะอาสาธุครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยสีทองอลาม
เป็นนากี้สายมูครับ
นาคกี้สายอะไรนะครับ
สายมูครับ
สายมูบอกอันนี้มีจำหน่ายหรือยัง
ยังครับ มีในอนาคตครับ
ในอนาคตโอ้สีทองอลามนะครับเนาะอันนี้งานคืออะไรเนาะวันนี้
นาคกี้พวงกุญแจครับ ไหมพรมครับ
นากี้พวงจากไหมพรมนะครับ สาธุยังมีอีกเยอะแยะเลยครับพระอาจารย์กราบนมัสการครับ
เจริญพร
พระอาจารย์อันนี้คือ เอาตัวใหญ่ก่อนนี่คืออะไรครับ
โอเคตัวใหญ่นี่จะเป็นนากี้มาสคอต สำหรับตั้งโชว์
อ๋อ
ซึ่งทำด้วย PU โฟมยกได้อุ้มถ่ายรูปได้สบายๆใช่เป็นมาสคอตใช่
เป็นมาสคอตนะครับเนาะ ไม่ใช่แค่บึงกาฬนะครับพญานาคนี้นับถือกันทั่วไปนะเมืองไทยนะครับเนาะสาธุสาธุนาคีแล้วองค์แดงๆนี่แหละครับพระอาจารย์
ใช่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  ตัวนี้จะเป็นนาคธาตุตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่งออกแบบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะสถาปัตย์มาช่วยพระอาจารย์ออกแบบจะเป็นที่เก็บกระดูกที่เก็บกระดูก
อ๋อนี่ ครับผม
นาคธาตุ
สาธุสาธุแล้วยังมีอีกเยอะแยะเลยที่
แล้วก็ยังมีจานชามนาคกี้ซึ่งพระอาจารย์วางแผนว่าปกติเนี่ยมาอีสานเราจะเจอแต่ถ้วยกาไก่ซึ่งกาไก่เป็นของลำปาง
อู้ เอาละ สาธุสาธุ
ไม่มีความเป็นบึงกาฬเพราะฉะนั้นก็เลยออกแบบเป็นชามนาคกี้ต่อไปมาอีสานจะได้กินจานจะได้มีจานชามนาคกี้
ชามนาคี เขามีตาไก่เรามีนาคกี้นะครับเนาะส่งเสริมชูของดีของกันและกัน
เรามีนากี้ใช่ใช่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่จุดกำยานนากี้ สำหรับสายมู
ใส่ น้ำหอมได้
ตัวจุดกำยานใช่
นี่คือในอนาคตนะครับโอ้สาธุสาธุ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ที่ต่อยอดไปก็คือด้วยความที่เราเป็นแหล่งผลิตเราก็เลยออกแบบกาเซให้เด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสูงสุขสมบูรณ์ได้ผลิตกระปุกออมสินกาเซจากที่พระเณรช่วยกันออกแบบแล้วเด็กๆตอนนี้มีรายได้ที่โรงเรียนโนนสูงสุขสมบูรณ์
ครับ อันนี้อุดหนุนให้เด็กๆมีรายได้ด้วยนะครับสาธุ
ใช่แล้วก็มีช้างนี่ก็ออกแบบอีก
โอ้ได้ต่อยอดได้เยอะแยะเลยไม่ใช่มีแค่นาคีนะครับเนาะสาธุ
ทำเป็นออมสินใช่
อย่าลืมเพิ่มค่าจัดส่งให้ทางวัดด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตอบกลับทางเพจช้าต้องขออภัยครับเพราะเป็นพระและก็เณรดูแลเพจผมได้ข้อมูลนากี้จากงานโอท็อปในตัวเมืองสกลนครครับต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลมากๆครับครับ
อันนี้นะคะก็คือนาคกี้ค่ะเป็นของฝากจากจังหวัดบึงกาฬ
อำเภออะไรจ๊ะ
อำเภอศรีวิไลค่ะ
ศรีวิไล
ใช่ค่ะและกลุ่มที่ดำเนินการนะคะก็คือพระอาจารย์มหาสรายุทธค่ะท่านทำแล้วก็เอารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะเป็นทุนการศึกษาให้พระกับเณรนะคะ
อ๋ออยู่วัดอะไรอำเภออะไรครับ
แล้วก็ วัดศรีสามัคคีธรรมค่ะที่ศรีวิไล
ตำบล
ตำบลศรีวิไลเลยค่ะจังหวัดบึงกาฬค่ะ
อ๋อโอเคครับก็จะได้เผยแพร่ได้
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนก็จะเป็นส่งพระแล้วก็ส่งเณรเรียนต่อ
น่ารักมากเลย ผมเดินทางจากจังหวัดสกลนครนะครับเมื่อใกล้ถึงอำเภอศรีวิไลของบึงกาฬก็เปิด GPS และบรรยากาศที่ ช่วงใกล้ถึงวัดเป็นอย่างนี้ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เป็นภาพที่ประทับใจมากๆครับเห็นนาคกี้เรียงรายตามกำแพงวัดแห่งนี้นะครับอยู่กลางอำเภอเลยครับชื่อว่าวัดศรีสามัคคีธรรมและรถตู้ของทางวัดนะครับก็ยังมี นาคกี้ติดอยู่ที่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับติดอยู่ที่ประตูของทางรถตู้ด้วยรวมทั้งเรื่องราวในวัดนะครับวัดอยู่กลางอำเภอเลยนะครับไปถามใครก็ได้ครับถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางไปบึงกาฬอย่าลืมแวะที่อำเภอศรีวิไลนะครับไม่ไกลจากภูทอกมากนักครับผมแล้วก็นี่คือจุดหนึ่งที่ผมไปเยี่ยมชมแล้วต้องบอกเลยครับว่าประทับใจมากๆครับพิพิธภัณฑ์ชุมชนนากี้วัดศรีสามัคคีธรรมมีเรื่องราวมีความตั้งใจมีจิตวิญญาณมีความเชื่อแล้วก็มีความงดงามของการร่วมมือร่วมใจกันทั้งพระนะครับทำจริงๆครับ ทางพบดีซีเราชอบไปทำงานโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าครับต้องการเห็นของจริงการทำจริงๆครับไม่เอาผักชีโรยหน้าครับของจริงทำจริงๆเลยครับนี่คือของแท้นากี้ที่วัดศรีสามัคคีธรรมมาฟังเรื่องราวแล้วก็ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับถ่ายทำกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
พระอาจารย์พระมหาสรายุทธอัคคธโมเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีสามัคคีธรรม
สาธุ อ๋อที่เป็นคนริเริ่มทำตรงนี้หรือเปล่าครับผม
ใช่แล้วเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นากี้
โอ้สาธุสาธุเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลูกเณรนำชมหน่อยนะครับ
<laughs> อ้าวยินดีเลยอ้าวเชิญเชิญเชิญอ้าวลูกเน้น
อ่า อ่า ลูกเณรชื่ออะไรครับผม
สามเณรชื่อสามเณรกรุงเทพยศทองครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ
อาจารย์อาช่วยบอกอาจารย์หน่อยว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับผมเชิญเลยครับ
ขั้นตอนคือเราก็จะเอาดินนะครับ มา ตีตีตีสับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ทำการ เทแล้วก็ใส่
ครับผม
แล้วก็จะทำการ ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าโซเดียมซิลิเกตนะครับ
ครับ
เทลงไปเลย
อ๋อเทไปนี้นิดหน่อยพอครับเดี๋ยวผิดสูตรพอแล้วครับผมประมาณนี้เนาะจำลองคร่าวๆแล้วขั้นตอนนี้คือตอนแรกเนาะ
ครับ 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 พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ ดินที่เราใส่สารแล้วก็ปั่นลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันก็จะเป็นน้ำดินแบบนี้ครับ
อ๋อโอ้คนจะสะอาดเนาะจนงามเลยเนาะเนียน
ใช่ครับแล้วก็กรองครับ เพื่อจะทำ
อ๋อ
เป็นดินหล่อครับ
กินเหรออาสาธุนี่คือเสร็จแล้วเนาะครับแล้วก็มายังไงต่อคราวนี้
สามเณรก็จะทำการนะครับ เทดินใส่พิมพ์ที่มัดประกบไว้แล้วนะครับนี่ครับสองพิมพ์ประกบกันแล้วก็เท
อ๋อนี่คือพิมพ์เนาะ
ครับ
โอเคครับโอ้นี่มีแต่ฝีมือเน้นๆเนาะครับเนาะ <chuckles>
รอประมาณ 7 นาทีเพื่อให้มันดูดภายนอกออกไป แล้วก็เทไส้ในมันออกมาครับ
ครับผมเน้นๆมาตรงนี้ครับนิดนึงเดี๋ยวถามนิดนึงครับเวลาเห็นบอกว่าถ้าจำหน่ายได้นี่บางส่วนก็จะมากลับคืนมาหาลูกเณรกับทางวัดด้วยจริงไหมครับ
ครับ
รายได้ทำอะไรบ้างครับตรงนี้
รายได้ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าภัตตาหารของลูกๆสามเณรแล้วก็ค่าเทอมของสามเณรด้วยครับ
โอ้สาธุสาธุเด้อครับอุดหนุนกันนะครับเด้อพี่น้องเอาต่ออันนี้พิมพ์แล้วจะไงต่อครับอ๋อนี่ทีนี้คือเทเนาะนี่
ครับ อันนี้อยู่ในระหว่างการรอครับ รอประมาณ7 นาที8 นาทีเพื่อให้มันดูด
ค่อยแกะพิมพ์เนาะจากนั้นแกะแล้วไปไงต่อครับ
ครับ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะแกะครับ อันนี้คือ เราเทสิข้างในมันออกแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะยังเปียกอยู่ครับ เราต้องรอประมาณ2
อ๋อ
ถึง 3 ชั่วโมงครับ ถึงจะแกะได้ครับ
ครับต้องรอตามเวลาเนาะอันนี้ผมเอาตามสะดวกเอาตามงานนะมา
อันนี้ก็ ครับ อันนี้ ครับอันนี้คือแกะไปเรียบร้อยแล้วครับ เณรก็จะมาทำการประกบใหม่เพื่อจะรออีกครั้งครับ
อ๋อมีแต่ว่าไซส์เล็กไซส์น้อยเนาะ
ครับ อันนี้ไซส์เล็กครับ
นี่ไซส์เท่าฝ่ามือของอาจารย์แดงเนาะอันนี้ไซส์ใหญ่ก็อย่างนี้เนาะ
อันนี้จะทำเป็นกระปุกออมสินไม่ได้ครับ ก็จะเป็นโมเดลตั้งโชว์ครับ
แสดงว่าลูกเณร ลูกเณรก็จะช่วยกันเทใส่หล่อใส่นี้เนาะแบบพิมพ์เนาะแต่พิมพ์เนาะเรียกพิมพ์เนาะอ๋อ
ครับ
พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่โอเค
เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังขมักเขม้น อย่าให้เกิดฟองเนื้อลูกเณรใช่ไหมต้องระวังอะไรบ้างไม่ให้ฟองอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ให้หกด้วยครับ
ไม่ให้หกด้วยเสียของเนาะ
ครับ
แล้วถ้ามันหกเราเอาไปหล่อใหม่ได้ไหมลูกเณรอัน
ได้ครับได้ครับ เอาไปใส่ถัง
นี้
เอาไปใส่โอ่งเหมือนเดิมครับ
อ๋อ โอเคโอเคพูดได้ขอดู
เราจะไม่ค่อยทิ้งครับไม่ทิ้งไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งของเนาะ เอาละสาธุยังไงต่อครับนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคันนี้
นี่ครับนะ
ทางนู้นต่อเดี๋ยวขออนุญาต
พอมันแห้งนะครับ มันก็จะเป็นเหลี่ยมนี้ครับ มันก็จะยังไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อย
ยังไม่เรียบ
ยังไม่ละเอียดครับนี่ก็
ยังไม่ได้เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดใช่ไหมครับลูกเณร
ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นฟองน้ำชุบน้ำออกมาเช็ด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 มันก็จะ ละเอียดขึ้นมานิดหน่อยครับ
อ๋อเก็บรายละเอียด
ครับ
อ้าวข้างในนี้กลวงหรือว่าไม่กลวงลูกเณร
ไม่
ข้างในมีอะไรไหม
กลวงนิดนึงครับ
กลวงแล้วเดี๋ยวบอกมีอันไหนที่เป็นออมสินด้วยออมสินคืออันไหนที่เป็นออมสิน
แต่เจาะไม่ได้แล้วครับ ออมสินออมสินคือตัวนั้นครับ
อันเล็กนี่คืออะไรเครื่องประดับเฉยๆโมเดล
โมเดล ตั้งโชว์ครับ
เดี๋ยวขออาจารย์ดูข้างหลังข้างในหน่อย สักครู่นะครับเดี๋ยวพวกเราอ๋อเป็นออมสินได้เนาะ
อันนี้ ครับผม
แล้วเอาเงินใส่ตรงไหนมานี่เอาเงิน
เจาะปากครับ
เจาะปากเนาะอย่างเดี๋ยวเข้ามากันโอเค
อันนี้ ยังต้องรอให้มันแห้งครับค่อยเก็บรายละเอียดได้ไม่งั้นมันจะ
ได้ ได้ขั้นตอนพอเก็บรายละเอียดแล้วยังไม่เจาะปากเนาะยังไงต่อคราวนี้
อ่อน ครับ โซนนี้คือโซนที่เก็บรายละเอียดแล้วครับ
อ๋อนี่ไงเจาะปากแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออาจารย์ดูหน่อย เดี๋ยวยกขึ้นเลยอันนี้คือ มีที่เก็บเงินแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ครับเตรียมเผาครับชุดนี้
เตรียมเผาแล้วเอาละเตรียมเผาแล้วค่อยเอาไปใส่สีโอ้
ครับอันนี้คือชุดเตรียมเผาครับ
คึกคักแท้เดี๋ยวขออนุญาตได้ นำชมโดยสามเณรอาร์มนะครับอันนี้คือเผาแล้วยัง
ยังครับยัง
ยังนะครับอ๋ออันนี้เอามาจัดเรียงไว้นะครับ
ครับอันนี้คือ เผาแล้วครับเตรียมที่จะพ่นสีครับ
อ๋อนี่เผาออกมาอย่างนี้เนาะใช่ไหมขั้นตอนแรก
เผา หนังเลยครับ
โอ้สวยเดี๋ยวขอจับเลยนะครับได้ไหมจับได้ไหมนิดนึงนิดนึง
จับได้ครับ
นี่คือเผาแล้วนะครับพยายามจะไม่จับมากเพราะว่าของเพื่อนทำเตรียมพร้อมแล้วด้านท้ายนี้ต้องอุดเป็นออมสินไหมครับสามเณรอ๋ออุดแล้วด้วย
นี่ครับ เป็นดึงได้ครับ
นี่เป็นกระปุกออมสินได้เลยเนาะ
ครับ
โอเคนี่นะครับเด้ออุดหนุน
ประมาณนี้ครับ
อันนี้แล้วสีตรงไหนครับประแดกสี
สีนะครับพอดียังไม่ ปกติก็จะพ่นแล้วครับแต่ตอนนี้เผาพ่นเสร็จแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสร็จแล้วเนาะ พ่นตรงนี้เลยเนาะเอาอย่างนี้เลย <laughs> มีหลายสี
ประมาณนี้
แล้วก็ตรงนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แผนกนั้นก็แพ็คครับ
แผนกแพ็คเอาแพ็คแล้วบ่นะ
ครับ
ป้าแพ็คขายแล้ววะ
เตรียมแพ็ค
<laughs> อันนี้แผนกอะไรนี่ ฮะแผนกยางนี่ก็รับดีแท้ อันนี้คือเงาคืองามครับ
อันนี้คือเราจะใช้เป็นสเปรย์พ่นเคลือบเงาครับ
อ๋อเคลียร์เคลือบเนาะ
ครับให้มัน
อันนี้พร้อมส่งหรือยังครับแล้วคือมีผ้าขาวม้าด้วยอยู่ไหนเนาะพระอาจารย์
เงา แพ็คเป็นสต็อกไว้ครับ นี่
อ๋อ พระอาจารย์นี้คือพร้อมส่งใช่ไหมครับกับขออนุญาตครับผมครับนะครับพระอาจารย์ขอนิดนึงครับพระอาจารย์ชื่ออะไรครับพระอาจารย์ชื่อเล่นก็ได้
ใช่พร้อมส่ง ชื่อ
พระเอ้า คือเดียวกันเลยบ่
<laughs>
<laughs> โอเคครับผม พระอาจารย์ตรงนี้แผนกอะไรครับตรงนี้
แผนกแพ็ค เตรียมสต็อกไว้
เนาะเตรียมสต็อกนะครับเนาะ
ใช่เตรียมสต็อก
อ๋อมีสีให้เลือกทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
มีทั้งหมด8สี
8สี
อืม
ไซส์นี้ใช่ไหมครับ
ไซส์นี้
ขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าถ้าเป็นไซส์อย่างนี้เนี่ยราคาเรียกเป็นอะไรฮะเรียกเป็นองค์หรือเป็นตัว
เป็นตัว
ตัวละเท่าไหร่ครับอย่างนี้
299
299นะครับเนาะ
ใช่
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
เห็นมีอันนี้เป็นออมสินนะครับเนาะ
ออมสิน
น้อยๆแหละครับเห็นมีได้น้อยอยู่ใส่เนาะเมื่อกี้
อันนี้77
77 บาทเนาะ
เพราะว่าจังหวัดบึงกาฬจังหวัด 77
อันนี้สปชมาช่วยนะพลังชนนะครับเนาะพลังชนช่วย77
ใช่ใช่
บาทนั่นถ้าไซส์นั้นเท่าไหร่ครับลูกเณรพระอาจารย์
อันนี้จะ ปกติจะมีฐานไม้ด้วย
ถ้าเสร็จแล้วเนาะอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่แล้วก็ ร้อยร้อย หก169
169 เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอันนี้77
159
บาทนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ถ้าแต่งเสร็จแล้วเนาะ 169 159เนาะ
ใช่ 159 ใช่ใช่
ราคาก็ปรับขึ้นลงตามปัจจัยแล้วก็อันนี้คือ
รุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษเหรอครับอ่านขึ้นยิ้มนี่รุ่นพิเศษเนาะแต่ถ้าเกิดปกติก็จะขายอยู่ที่299 299นะครับผม
ใช่ ใช่
สินค้าบางรายการกำลังพัฒนาอยู่นะครับ อย่าลืมสอบถามทาง Facebook Fanpage ของทางวัดก่อนสั่งซื้อก็ได้ครับ วันนี้ผมถ่ายภาพสีเพียงเล็กน้อยนะครับ สีจริงออกเขียวครับ เนื่องจากฟ้าครึ้มมากนี่แก้ไขก็ได้มาเท่านี้ครับ ไม่ได้ออกสีฟ้า มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ พวงกุญแจคลังออมสินของวางประดับ เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเลยครับว่า ผลผลิตที่เราเห็นวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่มาจากพระและก็จากเณร จากน้ำมือของพระของเณรเลยครับ ดังนั้นครับ อุดหนุนอย่าลืมส่งค่า ขนส่งให้ทางวัดด้วย จะเพิ่มเงินทำบุญก็ได้นะครับ นี่คือนากี้ของดีของบึงกาฬครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe และก็ทุกกำลังใจอย่างมากครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ภูพาน